มือไปข้างหน้า
ชูมือไปข้างหน้า
ขอเสียงหน่อยเลย ว่ากูอยากไงนะเพาะ
บอกเลยพี่จะไม่มาร้านประมาณสามอาทิตย์
ไป ลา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  คือมาสวยกันหรอกเนี่ย ลาลา
บอกพี่ร้องไม่ได้พี่เต้นอย่างเดียว
ลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์
พ่อเฮ้ยเป็นกระเทยนี่มันสนุก
ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนไปเตะไทย
อ่าเตะซ้าย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เก่ง
เฮ้ย
นุ่นค่ะ นุ่น ชื่อนุ่นมากับนุ่นก็มากับเจน
เปลี่ยนฟังเหรอ
ค่ะโบค่ะหนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเน็กลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 
ไป
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน เหนื่อยไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุนุหยุดเลย
ใครเป็นใครเป็นเจนใครเป็นนุ่นอ่ะ
นี่ไม่รู้เหมือนกันเลยเราร้องมั่วไปหมดแล้วนะตอนนี้เออพี่วินไม่มีรับลูกค้าเหรอคะ
เออ คือแบบ เนี่ย
ยืนเห็นยืนไกลๆนี่แข็งเลย
อะไรแข็ง
บอก
ตาแข็งพี่จะยืนนิ่งแบบนี้ไม่ได้
บอกเลยนะวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่กล้ารับพี่ไปส่งที่คอนโด
ค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้โห
ค่ะ
พอเถอะครับผม
<laughs> อ่ะปรบมือให้พวกเราหน่อยครับวันนี้เป็นโชว์เล็กๆน้อยๆจาก พวกเรานะครับเอ่อถ้าเจอที่ไหนไม่ต้องทักนะฮะ
ผมใส่แบบไม่ถอดเลยได้ป่ะผมเริ่มชอบแล้ว
ถ้า